สวัสดีค่ะวันนี้มาทำแจ่วปลาร้าสูตรเรานะคะ สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆสูตรเราไม่มีอะไรมากนะคะ เราชอบใส่หอมแขกนะคะ ใส่หอมมากกว่ากระเทียมนะคะทำให้น้ำพริกเราไม่เหลวเกินไปนะคะ เอาหอมกระเทียมนะคะ ไปคั่วก่อนนะคะแล้วก็ใส่ ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีข่านะคะซอยคั่วลงไปด้วยนะคะ จะอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ แต่ข่าที่สวีเดนหายากนะคะ เราก็จะมีแต่ใบมะกรูดตากแห้งนะคะคั่วทุกอย่างให้สุกก่อนนะคะ ถึงใส่พริกแห้งไปที่หลังนะคะ เพราะว่ามันจะฉุนบ้านนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงปกติก็ตำให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ ผงชูรสนะคะ น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกที่สวีเดนก็จะเข้มข้นนะคะ เราผสมน้ำลงไปหน่อยนะคะค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ถ้ามันข้นไปก็ใส่น้ำเปล่าเพิ่มไปนะคะ